ข้อที่ 20 ค่ะ แผนภูมิรูปวงกลมแสดงรายได้จากการขายข้าวของบริษัทแห่งหนึ่ง ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2562 อันนี้ก็เป็นแผนภูมิรูปวงกลมนะคะ ก็แสดงเป็นเปอร์เซ็นต์ในการขายข้าวออกไปในแต่ละเดือนนะคะ ถ้าบริษัทแห่งนี้มีรายได้จากการขายข้าวตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน รวมกัน 1,500 ล้านบาท โดยในเดือนมกราคมและเดือนมีนาคม มีรายได้จากการขายข้าวเท่ากัน แล้วบริษัทแห่งนี้มีรายได้จากการขายข้าวในเดือนมกราคมอยู่กี่ล้านบาท ก่อนที่จะไปหารายได้ของข้าว เรามาดูก่อนค่ะว่าแต่ละเดือนเนี่ยมีสัดส่วนเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี่ 40% มีนาไม่ได้บอก เมษา 20% พฤษภา 18% มิถุนา 6% มกราก็ไม่ได้บอก แล้วมกรากับมีนาเนี่ยมันเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเท่ากัน ทีนี้วิธีการหาเปอร์เซ็นต์ที่เราไม่ทราบนะคะ ก็จะหาได้โดยนำ 100% ลบออกด้วยเปอร์เซ็นต์ที่เราทราบบวกกัน ก็คือเปอร์เซ็นต์ในแต่ละเดือนเนี่ยเอามาบวกกันเลย 40 บวก 20 บวก 18 แล้วก็บวก 6 ทีนี้ ในวงเล็บเนี่ยมันก็จะได้เท่าไหร่คะ บวกกันได้ 84 ใช่ไหมคะ 100 ลบ 84 ก็จะเหลือ 16% ซึ่งไอ้ 16% เนี่ยมันเป็นผลรวมของมกราและมีนาใช่ไหม แสดงว่า เดือนมกราเนี่ย มกราก็ต้อง 8% ใช่ไหม แล้วก็มีนาก็ 8% เหมือนกัน โจทย์ต้องการทราบรายได้ของเดือนมกรา เพราะฉะนั้นเราก็จะเดี๋ยวเขียน 8% ลงไปในแผนภูมิรูปภาพก่อนนะคะ เราก็จะเอา 8% เนี่ยไปคูณกับรายได้โดยรวมทั้งหมดคือ 1,500 ล้านบาท ก็เศษ 8 ส่วน 100 คูณ 1,500 อันไหนตัดทอนได้เราก็ตัดทอนนะคะ คือเราจะตัด 0 ได้ 2 คู่ 1 คู่ 2 คู่ ตัวเศษเหลือ 8 คูณ 15 ได้ 120 ก็แสดงว่าในการขายข้าวในเดือนมกรานะคะ มีรายได้อยู่ 120 ล้านบาทนั่นเอง เสร็จแล้วในข้อที่ 20 นะคะ